อันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการทำ DIY การฟื้นคืนชีพลำโพง ยุคประมาณปี 2010 นะครับ ในยุคสมัยนั้นเป็นลำโพงที่ฮิตมากๆเลย มี ช่องเสียบ USB กับ SD card ก็ไม่มีบลูทูธนะครับ ด้วยอายุของ ลำโพงตัวนี้นะครับ มันก็พังไปแล้ว ผมก็จะ ทำการ รื้อนะครับ เอาแต่เฉพาะตู้ แล้วก็ใส่พวก ขยายที่เป็นบลูทูธ มีบลูทูธในตัวนะครับ เป็นบลูทูธ 5.0 แล้วก็มีวงจรชาร์จแบตเตอรี่ ส่วนแบตเตอรี่ แล้วก็ ตัวนี้ครับ passive ผมแกะมาจาก ไอ้ลำโพงบลูทูธที่เป็นทรงกลมๆยาวๆนะครับ ตัวนั้นก็เสียเหมือนกัน ก็เอาอะไหล่ตัวที่ใช้ได้มาใช้ แล้วก็จะมี สวิตช์ปิดเปิด อันดับแรกเราก็มาถอดอะไหล่ของเจ้าตู้ลำโพงเก่าก่อนนะครับ อันนี้ผมก็แกะมา ประมาณหนึ่งแล้ว อันนี้ชุดควบคุมแผงหน้าปัด เราก็จะเอาไว้เพื่อความคลาสสิก แล้วก็ จับยัดอุปกรณ์ เพิ่มเติมเข้าไป ตัวนี้เป็นลำโพงขนาด น่าจะเป็น 3 นิ้ว 2 ดอกนะครับ ไอตัวเจ้า passive ตัวเนี้ยผมจะใส่ กะด้านหลัง ตัวปิดด้านหลังตัวนี้นะฮะ แล้วก็ต้องทำการ ตัดเจาะ ตัวฝาปิดตัวนี้ เวลาเราเจาะ เราก็ต้องเผื่อให้ตัวขอบนวมตัวนี้นะครับโผล่ออกมาแล้วก็มีขอบตัวเนี้ย ที่เป็นปีกตัวนี้ ให้มันยึดติดกับ ตัว ฝาปิดนะครับ ทีนี้ไอตัว พาสซีฟตัวเนี้ย ขอบมันจะพอดีกับ ตัวนี้นะครับ ไอตัวล็อกของมัน ตัวล็อกของมันของลำโพงบลูทูธที่เสียไปเนี่ย มันจะมี ช่องไว้ให้ยึด แบตเตอรี่ของเก่านะครับตัวนี้เข้าล็อกได้เลย เวลาเราเจาะแล้วก็ใช้ อันตรงนี้นะครับทาบ แล้วก็วาด วงในนะครับผม นี่นะครับวาดคร่าวๆประมาณนี้ แล้วก็จะใช้ เลื่อยจิ๊กซอว์นะครับตัด หลังจากที่เราวาดมา คร่าวๆแล้วนะครับก็ใช้เลื่อยจิ๊กซอว์ ตัด นี่นะครับ ก็ตัดออกมาแล้ว ให้เป็นช่องพอที่พลาสติกจะออกได้นะเดี๋ยวไปตกแต่งตัวนี้เพิ่มเติมอีกทีหนึ่ง พอเราตัดช่อง ใส่พลาสติกเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ใช้กระดาษทรายตกแต่งก่อนนะครับผม ตัดมาไม่เนียน พอเราตกแต่งเสร็จ เราก็ใช้กาวติด พลาสติกเข้ากับตัวแผ่นไม้ตัวหลัง ของลำโพงนะครับ ผมมีกาวยางกาวติดรองเท้านะฮะก็ มาแดบใช้ได้ หรือเปล่าไม่แน่ใจ การ DIY ลำโพงก็กลายเป็น เลอะเทอะซาว พอติดกาวแล้วเราก็เอาตัวประกบนะมายึดอีกทีหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ ตัวลำโพงของเดิมที่เอาพลาสติกมามันจะมีขาพลาสติกยกขึ้นมารับในการขันน็อตนะครับขันสกรู แต่ตัวฝาหลังของตู้เก่าตัวนี้มันไม่มีรับ เดี๋ยวผมก็จะเอา กาว แท่งนะครับกาวไอ้นี่ ปืนกาว มายิงขอบๆนะครับเอา จะได้แข็งแรงนะครับผม ระหว่างรอปืนกาวร้อนแล้วก็ มาทำอย่างอื่นกันก่อนนะครับ ตัววงจรตัวนี้ มีบลูทูธในตัวนะครับมีวอลลุ่มปรับ ลดเพิ่มเสียง แล้วก็มีสวิตช์ในการ เปลี่ยนเพลงนะครับ เป็นสเตอริโอ ต่อลำโพงซ้ายขวานะครับ2ตัว แล้วก็ใช้ไฟ DC 5 โวลต์ 2 แอมป์นะครับผม ส่วนวงจรตัวนี้ก็จะเป็น วงจรในการชาร์จแบตเตอรี่แล้วก็เป็น step up จ่ายให้กับวงจรขยายอีกทีหนึ่งนะครับ step up ตัวนี้ก็ปรับแรงดันได้ตั้งแต่ 5 โวลต์ถึง 27 โวลต์ ก่อนที่เราจะต่อเข้าวงจร ก็ ให้ต่อแบตเตอรี่เข้าแล้วก็ ปรับโวลต์ ปรับ volume ตัวนี้นะครับแล้วก็วัดไฟออกก่อน อย่าให้เกินที่บอร์ดขยายตัวนี้จะรับได้นะครับ ก็คือ 5 โวลต์ ที่จริงบอร์ดตัวนี้มัน ได้แค่ กระแสที่ 1 แอมป์นะครับผม แต่ก็ลำโพงเล็กๆก็น่าจะขับไหวอยู่ ตอนนี้ก็ปืนกาวร้อนแล้วนะครับ ก็ใช้ปืนกาวยิง ประกบให้แน่นนะครับแล้วก็ปืนกาวยิง กาวตัวนี้ก็ยิงให้ทั่วนะครับให้รอบให้สนิท เพราะว่าถ้า เกิดลมรั่วออกจากตู้มันก็จะเสียงจะไม่เพราะนะครับ พอเราติดกาวตัวนี้รอบแล้วนะครับ ตัวพาสซีฟ แล้วก็ เอาแบตเตอรี่ ใส่ไปเลยนะครับ แล้วติดกาวอีกทีหนึ่งกันขยับ กันหลวม ต่อมาผมก็จะเอาเจ้าวงจรที่ติดกับ ฝาตัวนี้นะครับ อันที่ไม่ได้เกี่ยวข้องก็เอาออก ตัดออกไปเลยนี่ ตรงนี้ก็ถอดออกมาก่อนนะครับผม ตัว สวิตช์ตัวนี้นะครับ ผมจะมาต่อสายไฟเข้า ของสวิตช์2ตัวนี้ให้มันเปลี่ยนเพลงได้ ผ่านตู้นะครับ ตัววงจรตัวนี้ ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เดี๋ยวถอดออก ผมจะเอาวงจรชาร์จตัวนี้ มาใส่นะครับ ให้มันเข้ากับช่องใดช่องหนึ่งก่อนนะครับ เพื่อให้เราเสียบชาร์จได้ เดี๋ยวเรามาต่อไฟ วงจรเทสวงจรกันก่อนนะครับ ออกสายไฟของแบตเตอรี่ก่อน เพื่อความชัวร์เราก็ วัดไฟที่แบตเตอรี่ก่อนนะครับ ว่าขั้วไหนบวกไหนลบ สีแดงบวกนะครับ สีขาวลบ แล้วก็มาต่อ ที่ช่องตัวนี้นะฮะแบต บวกแบตลบนะครับ แบตกี แล้วก็ลงตะกั่ว ที่ตัววงจรก่อนแล้วนะครับ โอเคแล้วตรงนี้สายไฟ ที่เขาแถมมานะก็น่าจะพอตัววอลลุ่มก็ขึ้นมา เสียบเข้าตัวนี้นะครับของเดิม แล้วก็ทำการถอด ปลั๊ก ออกจากวงจร เพื่อที่จะมาบัดกรีเข้ากับ ตัววงจรภาคจ่ายไฟนะครับ แล้วสายไฟตัวของลำโพงตัวนี้นะครับ ที่จะขยาย แล้วก็จะมาบัดกรีใส่ เข้ากับลำโพง แล้วก็สายไฟสีแดงเข้ากับขั้วบวก สีดำเข้ากับขั้วลบนะครับ จากที่ผมลอง test ที่ต่อไฟออกจาก output ของวงจรชาร์จแบตเตอรี่นะครับ มัน เหมือนไฟมันไม่เสถียร ผมก็เลยจำจากแบตเตอรี่โดยตรง เพื่อที่จ่ายเข้าบอร์ดนะครับ สรุปว่าวงจรใช้งานได้ ก็ เดี๋ยวทำสวิตช์ ปิดเปิดผ่านตัวนี้เลยนะครับ วงจรก็ใช้แค่ชาร์จแบตเตอรี่อย่างเดียว นี่เราก็มาเริ่ม การประกอบแบบ จริงจังนะครับ ตัวนี้ ลักกี้สายไฟข้างบวกออก เพื่อที่จะต่อสวิตช์ ปิดเปิดนะครับผม สวิตช์ตัวนี้จะมี3ขา เราใช้ขั้วกลาง กับขั้วข้างใดข้างหนึ่งนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะเอา ทางด้านเปิดไว้ฝั่งไหน บัดกี ขั้ว ของสวิตช์นะครับ เข้ากับสายไฟ แล้วก็หาสายไฟสีแดงมา1เส้นนะครับผม ปอกสายไฟหัวท้าย บัดกีสาย สายนี้จะต่อเข้ากับสวิตช์ขากลางนะครับ สายฝั่งนี้ ที่จะต่อเข้ากับตัวภาคขยาย ต่อเข้าฝั่งริม แล้วก็ สาย อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่ต่อเข้าขากลางของสวิตช์ เข้ากับวงจรนะครับผม วงจรภาคจ่ายไฟ คือจำไปที่แบตเตอรี่เลยครับ โอเค แล้วทีนี้เราก็มา เทสสวิตช์นะครับ เสียบไฟเข้ากับบอร์ด ขยาย แล้วก็เปิดสวิตช์ นี่ฮะ ติดแล้ว โอเค เราก็มา ประกอบเข้ากับตู้นะครับผม สวิตช์ตัวนี้เป็น เปลี่ยนเพลง แล้วก็กดค้างเพื่อที่จะเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ ก็มาต่อให้มันตรงกับสวิตช์ที่ใช้ เป็นคู่กลางตัวนี้นะฮะ ในวงจรตัวนี้ผมก็จะ ตัดลายวงจรออกนะครับผมใช้แต่สวิตช์ที่เราต้องการใช้ ใช้คัตเตอร์กรีดลายวงจรออกนะฮะโดยความระมัดระวังนะครับผมระวังมือด้วย นี่นะฮะสวิตช์ที่เราใช้คือตรงกลาง2ตัว แล้วก็กรีด ให้มันแยกออกจากสวิตช์ตัวอื่นนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอา สายไฟ เอาบัตรกี4เส้นนะครับ เตรียมสายไฟ ไว้4เส้นนะครับเพื่อจะต่อเข้าสวิตช์ พอ บัดกรีเคลือบสายปลายสายเสร็จเรียบร้อยก็มาบัดกรีเข้ากับ สวิตช์ของวงจรนะครับ ตอนนี้ก็เติม ตะกั่วลงไปก่อน ผมจะใช้สวิตช์ ใช้สายไฟสีเดียวกันสำหรับการต่อสวิตช์นะครับ จะได้รู้ว่าสายไฟเส้นไหนเป็นของ สวิตช์ตัวไหน บัดกรีกับสวิตช์ของลำโพงเก่านะครับ สวิตช์จะมี4ขานะฮะแต่เรา มันจะมีขาที่ติดกันอยู่แล้วอะ2ขาฝั่งละ2ขา เราก็จะใช้แค่2ขานะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์ทางบวก ก็ต่อเข้ากับสวิตช์ตัวที่เป็น next สวิตช์อีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่ง ลบนะฮะก็ต่อเข้ากับสวิตช์ previous คือการย้อนกลับนะครับ ตอนนี้ผมก็ต่อสายไฟเข้ากับสวิตช์ ของลำโพงเก่าเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ผมเจอปัญหาคือ ตัวสวิตช์ของวงจร วงลำโพงตัวเก่าตัวเนี้ย สวิตช์กดไม่ได้เลยสักตัว แล้วก็ต้องหา น้ำยาล้างคอนแทคนะครับมาล้าง แล้วก็กดย้ำๆเพื่อที่จะให้มัน สามารถใช้งานได้ปกติ แล้วตัวนี้ผมก็ เชื่อมต่อกับ โทรศัพท์แล้ว ต่อกับลำโพงเพื่อที่จะลองเสียง แล้วก็ลอง เปิดเพลง ครับ สวิตช์ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเพลงได้ ประมาณนี้นะครับ ลองสวิตช์เรียบร้อย ใช้งานได้ มาประกอบกันต่อเลยนะครับ นี่ก็เริ่มจากการเอา ไขน็อตออก แล้วก็เอาวงจรขยายใส่เข้ากับ ตัวรูตัวนี้ ขันน็อตให้แน่นนะครับ ตัวนี้เป็นวอลลุ่ม ร้อยสายไฟของแบตเตอรี่นะครับมาไว้ข้างหน้า ตัวชาร์จแบตด้วยนะครับ ตัวที่ชาร์จตัวนี้ก็ผมก็จะเอาให้มันเข้ากับรูเดิมได้นะครับ จะได้ไม่ต้องเจาะรูใหม่ ปืนกาวนะครับยิง ติดวงจร เข้ากับตัวหน้ากากตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ใส่ ตัววงจรชาร์จ ติดกาวเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองเสียบชาร์จดู นี่นะไฟเข้า ปกติ พอใส่วงจรชาร์จเสร็จก็ ติดสวิตช์นะครับผม ก็ร้อยเข้ากับ ตัวนี้เหมือนเดิมนะ ผมก็จะติดเข้ากับช่อง SD card นะครับของเดิม เพื่อให้สวิตช์มันเลื่อนเปิดปิดได้ พอได้ตำแหน่งของสวิตช์แล้วก็ติดกาวเหมือนเดิมนะครับ พอเราใส่สวิตช์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เราก็เอา ตัวสวิตช์ ประกบเข้าคืนนะครับผมนี่ผมก็จะทำความสะอาดกาวที่มันเกินออกมานะครับ ประกบตัวชุดสวิตช์ของเก่านะครับ เข้ากับ หน้ากาก ก็การขันสกรูเข้าคืนนะครับผม ขอเติมกาวตรงนี้เพิ่มนะฮะ เพิ่มความแข็งแรงให้กับวงจรชาร์จนะครับ หลังจากนั้นก็ ใส่ลำโพงนะครับผม ลำโพงตัวนี้ มันไม่มีสกรูยึดนะครับ ต้องใช้ กาว ก็ใช้กาวตัวนี้นะฮะ ยิงเหมือนเดิม ยิงกาวเสร็จเรียบร้อยก็เอาฝาครอบก่อนนะครับ ก็ใช้ ฝาครอบตัวนี้นะฮะ ครอบลงไปอีกทีหนึ่ง ระหว่างครอบก็ กาวยังไม่แห้งนะครับ เราก็ ครอบลงไปได้ ใส่ดอกลำโพงอีกฝั่งนะครับ พอวางดอกเข้าตำแหน่งก็ยิงกาวเหมือนเดิมนะฮะ ใส่ฝาครอบตะแกรง แล้วก็ครอบด้านนอกอีกทีนะฮะ โอเค ประกอบลำโพงเรียบร้อย แล้วก็มาใส่เสียบสายลำโพงนะครับข้างใน สกรูตัวนี้มัน หายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะยิงกาวไปเลย ใส่ฝาหลังนะครับ ใส่ไม่ได้ จะปิดฝาหลังนะครับ ปิดไม่ได้ ก็ต้องโมกันต่อไป นี่ผมก็ตัด ปีกที่มันจะดันตัวพาสซีฟออกไปนะครับ เพื่อที่จะให้มันประกอบเข้ากับตู้ได้ ก็ต้องใช้กาวเก็บเอานะครับผม ประกอบฝาหลังนะครับ แล้วก็ ขันสกรู นี่นะครับลำโพง การฟื้นคืนชีพของลำโพงยุค 2010 นะครับ ทำให้เป็นลำโพงบลูทูธ ก็สวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ มีไฟลอดออกมาได้นิดนึง เราลองเชื่อมต่อกันเลยนะครับ